ป่าฝนอเมซอนหรือที่เรียกกันว่าป่าอเมซอนหรือแอมะโซเนียเป็นป่าฝนเขตร้อนชื้นใบกว้างในไบโอมอเมซอนซึ่งครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของแอ่งอเมซอนในอเมริกาใต้แอ่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร สองจุดเจ็ด ล้านตารางไมล์ซึ่ง หก ล้านตารางกิโลเมตร สองจุดสาม ล้านตารางไมล์ปกคลุมด้วยป่าฝนนี้ประกอบด้วยดินแดนของเก้าชาติและดินแดนของชนพื้นเมือง สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ แห่งป่าไม้ส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในบราซิลรองลงมาคือเปรู สิบสามเปอร์เซ็นต์ โคลอมเบีย สิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนน้อยอยู่ในโบลิเวีย เอกวาดอร์ เฟรนเกียนา กายอานาซูรินาม และเวเนซุเอลามี สี่ ประเทศที่ใช้ชื่อ แอมะโซนัสเป็นชื่อเขตการปกครองระดับแรกและฝรั่งเศสใช้ชื่อไกอาเนอร์แอมะโซนีอันภาคสำหรับพื้นที่ป่าฝนคุ้มครองของเฟรนเกียนาป่าอเมซอนคิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ป่าฝนทั้งหมดที่เหลืออยู่บนโลกประกอบด้วยผืนป่าฝนเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดและมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลกโดยมีต้นไม้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ พันล้านต้นในประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ชนิดประชากรมากกว่า สามสิบ ล้านคนจาก สามร้อยห้าสิบ กลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ในแอมะซอน ซึ่งแบ่งออกเป็นระบบการเมืองระดับชาติ เก้า ระบบและดินแดนของชนพื้นเมือง ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ แห่งชนพื้นเมืองคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดและ หกสิบ กลุ่มชาติพันธุ์ยังคงแยกตัวอยู่เป็นส่วนใหญ่การตัดไม้ทำลายป่าครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นในป่าก่อให้เกิดผลกระทบที่เป็นอันตรายหลายประการ ความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการตัดไม้ทำลายป่าในบราซิลอาจสูงกว่าต้นทุนของสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดที่ผลิตได้จากการตัดไม้ทำลายป่าประมาณ เจ็ด เท่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารโลกได้เผยแพร่รายงานที่เสนอโครงการเศรษฐกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าในภูมิภาค การตัดไม้ทำลายป่าสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อภาคเกษตรกรรมจนอาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายทางการเกษตรได้มี เก้า ประเทศที่อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำเอเมซอนโดยพื้นที่ป่าฝนส่วนใหญ่ ห้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ในเขตแดนของบราซิลอีก แปด ประเทศได้แก่เปรู สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โบลิเวีย เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคลอมเบีย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวเนซุเอลา หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กายอานา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซูรินาม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฟรนช์เกียนา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และเอกวาดอร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป่าฝน น่าจะก่อตัวขึ้นในยุคอีโอซีนตั้งแต่ ห้าสิบหก ล้านปีถึง สามสิบสามจุดเก้า ล้านปีก่อน ปรากฏให้เห็นหลังจากอุณหภูมิเขตร้อนทั่วโลกลดลงเมื่อมหาสมุทรแอตแลนติกขยายตัวเพียงพอที่จะทำให้แอ่งอเมซอนมีภูมิอากาศอบอุ่นและชื้นป่าฝนมีอยู่มานานอย่างน้อย ห้าสิบห้า ล้านปีและพื้นที่ส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้ยังคงปราศจากไบโอมแบบสวรรณาอย่างน้อยก็จนถึงยุคน้ำแข็งปัจจุบันซึ่งภูมิอากาศแห้งแล้งกว่าและสวรรณาแพร่หลายมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ในยุคครีเทเชียส พาลีโอจีนการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์และสภาพอากาศที่ชื้นกว่าอาจทำให้ป่าฝนเขตร้อนแผ่ขยายไปทั่วทวีปจาก หกสิบหก ถึง สามสิบสี่ ล้านปีก่อนป่าฝนแผ่ขยายไปทางใต้ไกลถึง สี่สิบห้า องศาความผันผวนของสภาพภูมิอากาศในช่วง สามสิบสี่ ล้านปีที่ผ่านมาทำให้พื้นที่ทุ่งหญ้าสวรรณาสามารถขยายเข้าไปในเขตร้อนได้ยกตัวอย่างเช่นในยุคโอลิโกซีนป่าฝนแผ่ขยายออกไปเป็นแถบแคบๆอีกครั้งในช่วงไมโอซีนตอนกลางจากนั้นก็หดกลับเป็นชั้นหินส่วนใหญ่ในแผ่นดินในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายอย่างไรก็ตามป่าฝนยังคงเจริญเติบโตได้ในช่วงยุคน้ำแข็งเหล่านี้ทำให้เกิดการอยู่รอดและวิวัฒนาการของสายพันธุ์ที่หลากหลายในช่วงกลางยุคอีโอซีนเชื่อกันว่าแอ่งระบายน้ำของแม่น้ำอเมซอนถูกแยกออกตามแนวกลางทวีปโดยพูรูส อาชน้ำทางฝั่งตะวันออกไหลไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติกในขณะที่น้ำทางตะวันตกไหลไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกผ่านแอ่งแอมะโซนัสอย่างไรก็ตามเมื่อเทือกเขาแอนดีสสูงขึ้นแอ่งขนาดใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้นซึ่งล้อมรอบทะเลสาบซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อแอ่งโซโลโมสภายในห้าสิบล้านปีที่ผ่านมาน้ำที่สะสมนี้ได้ทะลุผ่านพูรูซาชและรวมเข้ากับน้ำที่ไหลไปทางตะวันออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกมีหลักฐานว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในพืชพันธุ์ในป่าฝนอเมซอนในช่วง สองหมื่นหนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ยุคน้ำแข็งสูงสุด แอล จี เอ็ม ครั้งสุดท้ายและยุคน้ำแข็งละลายที่ตามมา การวิเคราะห์ตะกอนที่สะสมจากทะเลสาบโบราณในแอ่งอเมซอนและแอ่งอเมซอนแฟนบ่งชี้ว่าปริมาณน้ำฝนในแอ่งในช่วง แอล จี เอ็ม ต่ำกว่าในปัจจุบันและเกือบจะแน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับการลดลงของพืชพันธุ์เขตร้อนชื้นในแอ่งในปัจจุบันป่าอเมซอนได้รับปริมาณน้ำฝนประมาณ เก้า ฟุตต่อปีอย่างไรก็ตามยังมีการถกเถียงกันว่าการลดลงนี้กว้างขวางเพียงใดนักวิทยาศาสตร์บางคนโต้แย้งว่าป่าฝนถูกลดขนาดลงเหลือเพียงพื้นที่หลบภัยขนาดเล็กที่โดดเดี่ยวคั่นด้วยป่าเปิดและทุ่งหญ้านักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆโต้แย้งว่าป่าฝนยังคงสภาพสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่แต่ขยายไปทางเหนือใต้และตะวันออกน้อยกว่าที่เห็นในปัจจุบันการถกเถียงนี้พิสูจน์แล้วว่ายากที่จะแก้ไขได้เนื่องจากข้อจำกัดในทางปฏิบัติของการทำงานในป่าฝนทำให้การสุ่มตัวอย่างข้อมูลมีความเอ็นเอียงไปจากศูนย์กลางของแอ่งอเมซอนและคำอธิบายทั้งสองได้รับการสนับสนุนค่อนข้างดีจากข้อมูลที่มีอยู่นักสิ่งแวดล้อมมีความกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพที่เป็นผลมาจากการทำลายป่าและยังกังวลเกี่ยวกับการปล่อยคาร์บอนที่มีอยู่ในพืชพันธุ์ซึ่งอาจเร่งภาวะโลกร้อนป่าดิบชื้นแอมะซอนคิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตขั้นต้นบนบกของโลกและ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งกักเก็บคาร์บอนในระบบนิเวศซึ่งคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเอ็ด เมตริกตันของคาร์บอนคาดว่าป่าแอมะซอนได้สะสมคาร์บอน ศูนย์จุดหกสองศูนย์ สามสิบเจ็ด ตันต่อเฮกตาร์ต่อปีระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานว่าเป็นครั้งแรกที่แอมะซอนปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าที่ดูดซับแม้ว่ามักถูกอ้างถึงว่าผลิตออกซิเจนมากกว่าหนึ่งในสี่ของโลกแต่สถิตินี้มักถูกกล่าวถึงแต่ถูกใช้อย่างผิดๆซึ่งจริงๆแล้วหมายถึงการหมุนเวียนของออกซิเจนส่วนสนับสนุนสุทธิของระบบนิเวศอยู่ที่ประมาณศูนย์แบบจำลองคอมพิวเตอร์แบบจำลองหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคตที่เกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแสดงให้เห็นว่าป่าฝนอเมซอนอาจกลายเป็นป่าที่ไม่ยั่งยืนภายใต้เงื่อนไขที่ปริมาณน้ำฝนลดลงอย่างรุนแรงและอุณหภูมิที่สูงขึ้น นำไปสู่การสูญเสียพื้นที่ป่าฝนเกือบทั้งหมดในลุ่มน้ำภายในปี สองพันหนึ่งร้อย และผลกระทบทางเศรษฐกิจทุนทางธรรมชาติและบริการของระบบนิเวศที่รุนแรงจากการไม่สามารถหลีกเลี่ยงจุดเปลี่ยนได้อย่างไรก็ตามการจำลองการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของลุ่มน้ำเอเมซอนในแบบจำลองต่างๆมากมายไม่สอดคล้องกันในการประมาณการการตอบสนองต่อปริมาณน้ำฝน ซึ่งมีตั้งแต่การเพิ่มขึ้นเล็กน้อยไปจนถึงการลดลงอย่างมากผลลัพธ์บ่งชี้ว่าป่าฝนอาจถูกคุกคามตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกเหนือจากการตัดไม้ทำลายป่านักวิจัยชาวเปรูทาเทียนาเอสปิโนซา อี เอส กับต้นดิปเทริกส์ไมแครนต์ในป่าอเมซอนของเปรูในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นักสิ่งแวดล้อม ซี เอ็ม พี เทอร์ส และเพื่อนร่วมงานอีกสองคนระบุว่ามีแรงจูงใจทางเศรษฐกิจและชีวภาพในการปกป้องป่าฝน หนึ่ง เฮกตาร์ในป่าอเมซอนของเปรูถูกคำนวณว่ามีมูลค่า หกพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หากป่าไม้ที่สมบูรณ์ถูกเก็บเกี่ยวอย่างยั่งยืนเพื่อนำไปทำผลไม้น้ำยางและไม้ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหากตัดไม้ทำลายป่าเพื่อนำไปทำไม้เชิงพาณิชย์ ไม่ได้เก็บเกี่ยวอย่างยั่งยืนหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐหากใช้เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ในขณะที่ดินแดนของชนพื้นเมืองยังคงถูกทำลายจากการตัดไม้ทำลายป่าและการทำลายล้างระบบนิเวศเช่นในป่าอเมซอนของเปรูมอชนป่าฝนของชนพื้นเมืองยังคงสูญหายไปขณะที่กลุ่มอื่นๆเช่นอูรารินายังคงดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดทางวัฒนธรรมและชะตากรรมของดินแดนป่าของพวกเขาขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างลิงที่ไม่ใช่มนุษย์กับการดำรงชีวิตและสัญลักษณ์ของชนพื้นเมืองในที่ราบลุ่มอเมริกาใต้ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้น เช่นเดียวกับชีววิทยาชาติพันธุ์และความพยายามในการอนุรักษ์โดยชุมชนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่อนุรักษ์ในป่าฝนอเมซอนเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าและอัตราการตัดไม้ทำลายป่าลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ประมาณ หนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตร สองร้อยห้าสิบ ล้านเอเคอร์ได้รับการอนุรักษ์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งซึ่งรวมเป็นพื้นที่ปัจจุบัน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร สี่ร้อยสามสิบ ล้านเอเคอร์ ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลเอกวาดอร์ได้หยุดกิจกรรมการสำรวจน้ำมันในพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น เฮกตาร์ สี่แสนสี่หมื่น เอเคอร์ ของป่าฝนอเมซอนในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลเอกวาดอร์ได้สั่งห้ามรัฐบาลขายดินแดนพร้อมป่าไม้ให้กับบริษัทน้ำมันในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สหรัฐอเมริกาและบราซิลตกลงที่จะส่งเสริมการพัฒนาภาคเอกชนในแอมะซอนทั้งสองยังได้ให้คำมั่นสัญญาที่จะจัดสรรเงินทุนอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับแอมะซอนซึ่งนำโดยภาคเอกชนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของบราซิลกล่าวว่าการเปิดพื้นที่ป่าฝนเพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจเป็นหนทางเดียวที่จะปกป้องผืนป่านี้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับป่าไม้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการค้ำจุนภาคการเกษตรของบราซิล เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าจะรบกวนรูปแบบการตกของฝนและเพิ่มอุณหภูมิ ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม ซึ่งอาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายทางการเกษตร แม้แต่การชลประทานก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้เพราะเกษตรกรจำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อการชลประทาน ซึ่งขณะนี้กำลังขาดแคลนอยู่แล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารโลกได้เผยแพร่รายงานชื่อ A Balancing Act for Brazil's Amazonian State and Economic Memorandum รายงานระบุว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการตัดไม้ทำลายป่าในบราซิลอาจสูงถึง สามร้อยสิบเจ็ดพันล้านดอลลาร์ต่อปี ซึ่งสูงกว่าต้นทุนของสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดที่ผลิตได้จากการตัดไม้ทำลายป่าประมาณ เจ็ด เท่า เสนอโครงการเศรษฐกิจที่ไม่เน้นการตัดไม้ทำลายป่าในภูมิภาคป่าฝนอเมซอน การเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสาน การรวมต้นไม้อาหารสัตว์ และการเลี้ยงสัตว์สามารถช่วยหยุดการตัดไม้ทำลายป่าในภูมิภาคได้ตามข้อมูลของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศสามารถช่วยให้ป่าแอมะซอนลดการตัดไม้ทำลายป่า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงนิเวศยังมีการปฏิบัติน้อยมากในป่าแอมะซอน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะขาดข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นภาคส่วนที่ชุมชนพื้นเมืองในป่าแอมะซอนสามารถนำไปใช้เป็นแหล่งรายได้โครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ป่าฝนของบราซิลกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของบราซิลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ริมแม่น้ำอาริปูอานาในเขตอนุรักษ์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนอาริปูอานานอกจากนี้ยังมีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยชุมชนบางส่วนอยู่ในเขตอนุรักษ์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนมามิราอูอาท่องเที่ยวเชิงนิเวศยังมีการปฏิบัติในพื้นที่ป่าฝนของเปรูด้วยตัวอย่างเช่น มีที่พักเชิงนิเวศบางแห่งอยู่ระหว่างเมืองกุสโกและเมืองมาเดรเดออสในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหพันธ์ธนาคารของบราซิลได้ตัดสินใจนำมาตรฐานความยั่งยืนฉบับใหม่มาใช้ โดยเรียกร้องให้ผู้แปรรูปเนื้อสัตว์ต้องมั่นใจว่าเนื้อสัตว์ของพวกเขาไม่ได้มาจากพื้นที่ที่ถูกตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมาย จะไม่มีการให้เครดิตแก่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานใหม่นี้การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหภาพยุโรปตัดสินใจบังคับใช้กฎระเบียบเพื่อหยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่า ผู้ส่งออกเนื้อวัวของบราซิลกล่าวว่ามาตรฐานนี้ไม่ได้บังคับใช้กับเจ้าของที่ดินเพียงเท่านั้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ธนาคาร ยี่สิบเอ็ด แห่งซึ่งคิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดสินเชื่อในบราซิลตกลงที่จะปฏิบัติตามกฎเหล่านั้น ตามรายงานของรัฐบาลโคลอมเบียอัตราการตัดไม้ทำลายป่าในป่าเมซอนของโคลอมเบียลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายอนุรักษ์ของรัฐบาลหนึ่งในนั้นคือการจ่ายเงินให้กับชาวบ้านในท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์ป่า